ใช่ป่ะ ก็แดงหน่อยหายไม่เอา เอาเลยแกนี่เอาเลย จะขายไปเลิกมันนะ นี่เต่าเขาเจอ โตคนนี้นั่น โตนี่เด็ดอะไร
กระตง ตัวนี้ตัวนี้แปดร้อย ถ้าตัวยังไงทั้งนอกคุณนี่แต่ทั้งหน้านั่นนี่เป็นพวกละ
มาจะตั้งหาขายทั้งหมด
ก็พอได้อยู่ครับผม
ใช่ป่ะ ก็แดงหน่อยหายไม่เอา เอาเลยแกนี่เอาเลย จะขายไปเลิกมันนะ นี่เต่าเขาเจอ โตคนนี้นั่น โตนี่เด็ดอะไร
กระตง ตัวนี้ตัวนี้แปดร้อย ถ้าตัวยังไงทั้งนอกคุณนี่แต่ทั้งหน้านั่นนี่เป็นพวกละ
มาจะตั้งหาขายทั้งหมด
ก็พอได้อยู่ครับผม